เรื่อง สองตายาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ มีกระท่อมของสองตายาย ซึ่งมีอาชีพหาปลาอาศัยอยู่ วันหนึ่ง ขณะที่ตาหาปลาอยู่ในแม่น้ำ ก็พบลูกจระเข้ตัวหนึ่งติดมากับแห ตัวมันยังเล็กและน่าสงสาร ตาจึงนำกลับมาบ้าน และใส่ไว้ในบ่อดินเล็กๆหลังกระท่อม ตาอุ้มลูกจระเข้เล็กๆมาวางไว้ที่ขอบบ่อดินอย่างเบามือ โอ้ เจ้าตัวเล็ก มาติดแหได้ยังไงกันนะ ไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวเล็ก ยายเดินออกมาจากกระท่อมเห็นตาถืออะไรเขียวๆเล็กๆ นั่นอะไรนะตา เขียวๆดิ้นๆ นี่ไงยาย ดูสิ ลูกจระเข้ติดแหมาเมื่อกี้นี่เอง ตัวยังเล็กนิดเดียว ฮะ ลูกจระเข้ ตาไปจับมันมาทำไม ทำไมไม่ปล่อยมันไป ปล่อยมันเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่มันต้องตามหาอยู่แน่ๆ โธ่ยาย ดูสิ ตัวแค่นี้เอง ถ้าปล่อยลงแม่น้ำไป จะไปสู้ปลากินเนื้อตัวใหญ่ๆได้ยังไง ตาเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้จริงๆ โอ้ย แล้วตาจะทำยังไงล่ะ จะเลี้ยงมันเหรอ ไม่ได้นะตา จระเข้มันดุร้าย โตมามันจะกัดเราเอา ก็แค่เอามาใส่ไว้ในบ่อดินนี้แหละ ตัวเล็กๆแค่นี้ไม่อันตรายอะไรหรอก ให้มันโตกว่านี้หน่อย แข็งแรงแล้วค่อยคืนแม่น้ำ ฮ่า ตานี่ หาเรื่องมาให้วุ่นวายเสียจริงๆ แล้วจะเอาอะไรให้มันกินล่ะทีนี้ เดี๋ยวตาไปหาปลาตัวเล็กๆมาให้มันกินประทังหิวไปก่อนนะยาย ให้ตาเลี้ยงมันไว้ก่อนเถอะนะ เดี๋ยวตาก็ปล่อยมันไปแล้ว แม่มันคงไม่มาหรอก สองตายายนั้นไม่มีลูกจึงเอ็นดูจระเข้น้อย ราวกับแก้วตาดวงใจ และตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าเมฆ เมื่อเจ้าเมฆโตขึ้น บ่อดินก็คับแคบเกินไป ตาจึงได้ขุดคอกกว้างขวางริมแม่น้ำให้มันอยู่ คอกใหม่นี้มีพื้นที่ให้เจ้าเมฆได้แหวกว่ายและอาบแดดได้อย่างสบายใจ เมื่อยายเห็นเช่นนั้นก็ค่อยๆคลายความกังวลลงบ้าง แต่ก็ยังคอยเตือนตาอยู่เสมอให้ระมัดระวัง เวลาผ่านไป สองสาม ปี เจ้าเมฆเติบโตขึ้นมาก ร่างกายของมันใหญ่โตแข็งแรง คอกที่ตาเคยขุดไว้ก็ดูจะเล็กไปเสียแล้ว มันเริ่มแสดงท่าทีอึดอัด และพยายามปีนป่ายขอบคอกอยู่บ่อยครั้ง ตามองเจ้าเมฆที่กำลังพยายามดันตัวกับขอบคอก ดูท่าเจ้าเมฆมันจะโตเกินคอกที่เราทำไว้ให้แล้วจริงๆนะ ยาย นั่นสิ มันคงอึดอัดแย่แล้ว ปล่อยมันไปเถอะ อืม ตาก็คิดว่าอย่างนั้น คงถึงเวลาที่เราต้องปล่อยเจ้าเมฆกลับสู่ธรรมชาติแล้วแหละยาย แต่ว่ามันจะอยู่ได้ใช่ไหม เพราะเราเป็นคนให้อาหารมันมาตลอด มันไม่เคยหาอาหารกินเอง ตาว่ามันแข็งแรงพอแล้วล่ะยาย สัญชาตญาณของมันน่าจะนำทางมันเอง เออ แล้วแต่ตาก็แล้วกัน ตาเองก็ใจหายเหมือนกันนะยาย แต่การปล่อยให้มันได้กลับไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ยายจะได้สบายใจ เอาอย่างนั้นแหละ ทีแรกฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ตอนนี้ฉันเองก็ใจหาย เพราะเลี้ยงเลี้ยงไปมันก็ผูกพัน เมื่อสองตายายคุยกันเช่นนั้น ตาจึงเดินไปที่คอกของเจ้าเมฆ ลูกเมฆเอ๋ย พ่อจะเปิดคอกให้เจ้าเป็นอิสระในแม่น้ำกว้าง แต่ทุกเที่ยงวัน พ่อจะมาเรียกเจ้าที่ริมตลิ่ง เจ้าจงขึ้นมากินอาหารจากมือพ่อ จงจำไว้นะลูก ตาบอกด้วยความเมตตาและความเป็นห่วง ตั้งแต่นั้นมาทุกเที่ยงวัน ตาและยายก็จะมาที่ริมตลิ่ง บางครั้งก็มาคนเดียว บางครั้งก็มาด้วยกัน เมื่อมาถึง ตาก็จะร้องเรียกด้วยเสียงที่คุ้นเคย เมฆเอ๋ย เจ้าเมฆ และเจ้าเมฆก็ว่ายน้ำมาหา กินอาหารจากมือของตาอย่างว่าง่าย เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินไปหลายเดือน เจ้าเมฆเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นจระเข้หนุ่มที่แข็งแรง และเริ่มมีนิสัยที่ดุร้ายขึ้นเล็กน้อย โดยขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น และพละกำลังที่มากขึ้น มันเริ่มออกสำรวจพื้นที่รอบๆ และกลายเป็นเจ้าถิ่นในคลองเล็กๆ ที่ไหลแยกออกมาจากแม่น้ำสายใหญ่แถวนั้น ชาวบ้านที่สัญจรไปมา เริ่มสังเกตเห็นจระเข้ตัวใหญ่ และการให้อาหารของสองตายาย ทำให้คลองนั้นถูกเรียกขานกันในหมู่ชาวบ้านว่า คลองเจ้าเมฆ สองตายายยังคงนำปลาเล็กปลาน้อยมาให้เจ้าเมฆกินเป็นประจำทุกวัน จนกลายเป็นกิจวัตรที่เจ้าเมฆคุ้นเคยและรอคอย วันหนึ่ง สองตายายออกไปหาปลาตั้งแต่เช้ามืด และด้วยความเร่งรีบ ทั้งสองก็ลืมนึกไปว่า วันนี้ยังไม่ได้เตรียมอาหารสำหรับเจ้าเมฆ เมื่อถึงเวลาที่เคยนำอาหารมาให้ เจ้าเมฆก็ขึ้นมาคอยอยู่ริมตลิ่งตามปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานผิดสังเกต และไม่มีวี่แววของสองตายายพร้อมอาหาร เจ้าเมฆก็เริ่มแสดงอาการกระวนกระวาย มันส่งเสียงร้องต่ำๆในลำคอ พลิกตัวไปมาอย่างหงุดหงิดที่สองตายายผิดสัญญา รุ่งขึ้น ตามาที่ริมตลิ่ง และร้องเรียกเหมือนเช่นเคย เจ้าเมฆ ลูกรักของพ่อ เจ้าเมฆได้ยินแล้ว ก็ว่ายน้ำปรี่เข้ามาหาด้วยความเร็ว และผิดวิสัย มันงับเข้าที่ขาของตาอย่างแรง โอ้ย เจ้าเป็นอะไรไป ลูกของพ่อ ตาถามด้วยความตกใจและเจ็บปวด เมื่อวาน แกไม่นำอาหารมาให้ข้า ข้าจะกินแกเดี๋ยวนี้ เจ้าเมฆคำราม โอ้ คิดดูให้ดีเจ้าเมฆเอ๋ย ข้านี่คือพ่อของเจ้า ตาอ้อนวอนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ <laughs> ข้าจะกินแก เจ้าเมฆไม่ฟังเสียงใดๆ ขอให้ข้าได้สวดมนต์สักครู่เถิด ตาขอร้องด้วยความสิ้นหวัง เจ้าเมฆลังเลเล็กน้อย แล้วก็พยักหน้าอนุญาต ตาจึงเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าแต่เทพพยดา ข้าขอสาบานว่า ข้าไม่ได้มีความผิดอันใดที่จะต้องตายเยี่ยงนี้ หากมีโอกาส ข้าปรารถนาที่จะได้กลับชาติมาเกิด เป็นหมอเวทมนต์ผู้มีฤทธิ์เพื่อจะสังหารจระเข้เนรคุณตัวนี้ให้จงได้ เมื่อจบคำสวดและคำสาบาน ตาหันมาบอกเจ้าเมฆด้วยแววตาเศร้าสร้อย เอาล่ะ ข้าพร้อมแล้ว เจ้าเมฆไม่รอช้า งับร่างของตาผู้มีพระคุณลงท้องไป หลังจากนั้นเจ้าเมฆก็ได้ท่องเที่ยวไปตามแม่น้ำหลายสาย มันเขมือบผู้คนไปมากมายนับร้อย ผู้เป็นยายเมื่อทราบว่าตาถูกจระเข้กินไปแล้ว ก็เศร้าโศกเสียใจและตรอมใจตายตามไป หลายปีผ่านไป นิสัยดุร้ายของเจ้าเมฆเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะมันได้พบรักกับจระเข้สาวและอยู่กินด้วยกัน นางจระเข้สาวเป็นผู้คอยเอาอกเอาใจเจ้าเมฆ โดยมันจะคอยไปหาอาหารมาให้เจ้าเมฆ เจ้าเมฆจึงไม่ต้องออกไปหากัดชาวบ้านกิน เมื่อเจ้าเมฆได้นอนสบายๆ รออาหารจากจระเข้เมียสาว บางครั้งมันก็จะหวนคิดถึงความสุขในวัยเยาว์ ความเมตตาที่สองตายายมอบให้ มันจึงเริ่มนึกเสียใจที่มันทำร้ายตาผู้เปรียบเสมือนเป็นพ่อของมัน จึงทำให้ความดื้อรั้นและความโหดเหี้ยมค่อยๆจางหายไปตามอายุที่มากขึ้น จนผ่านเวลาไปนับร้อยปี เมื่อเจ้าเมฆอายุครบหนึ่งร้อยปีเต็ม ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เหนือผิวน้ำในคลอง เจ้าเมฆก็ปรากฏแสงเรืองรอง ร่างกายใหญ่โตของมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เกล็ดแข็งกระด้างกลับกลายเป็นผิวหนังเรียบเนียน จมูกยาวเฟื้อยหดสั้นลง กลายเป็นใบหน้าคมคาย ในที่สุดจระเข้เฒ่าก็สามารถแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามได้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นโลกภายนอก มันได้แปลงกายเป็นพ่อค้าพเนจร เจ้าเมฆในร่างมนุษย์จึงออกเดินทางจากคลองที่มันคุ้นเคย ตระเวนขายสินค้าต่างๆไปตามหมู่บ้านริมน้ำ โดยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา และคารมคมคาย ทำให้มันเป็นที่สนใจของผู้คน จนกระทั่งวันหนึ่ง ในหมู่บ้านริมแม่น้ำสายใหญ่ เจ้าเมฆได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่ง นางมีดวงตากลมโตสดใส และรอยยิ้มที่แสนหวาน ทั้งสองตกหลุมรักกันในที่สุด และตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนานหลายปี ในอีกฟากฝั่งของคลองเจ้าเมฆ นางจระเข้คู่ของเจ้าเมฆก็เฝ้ารอคอยการกลับมาของสามีด้วยความหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานแล้วก็ยังไร้วี่แวว นางไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่ของตน นางได้แต่โศกเศร้าและเสียใจกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของเจ้าเมฆ ในขณะเดียวกัน ตาผู้เป็นชาวประมงได้กลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นชายหนุ่มรูปงาม มีอายุได้สิบเจ็ดปี มีความรู้ด้านเวทมนต์คาถา เป็นที่รู้จักและเคารพยำเกรงของผู้คนในแถบนั้น และเรื่องราวของจระเข้เจ้าเมฆที่หายตัวไปนาน ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกัน แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันได้กลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว หมอเวทมนต์หนุ่มต้องการทดสอบอำนาจของไม้เท้าวิเศษ จึงเดินทางไปยังริมแม่น้ำสายหนึ่ง เขาได้ยกไม้เท้าตีลงบนผิวน้ำ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงก้องกังวาน เจ้าเมฆ จงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ แม้ว่าบ้านของพ่อค้าที่เป็นเจ้าเมฆแปลงกาย จะอยู่ห่างไกลหลายสิบโยชน์ แต่เจ้าเมฆก็ได้ยินคำสั่งนั้นอย่างชัดเจน มันรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของชาวประมงที่กลับชาติมาเกิด และกำลังจะมาสังหารมัน เจ้าเมฆในร่างพ่อค้าจึงเล่าความจริงให้ภรรยาฟังว่า แท้จริงแล้วตนคือจระเข้ชื่อเมฆ และบัดนี้กรรมกำลังตามทัน มันได้ขอร้องให้ภรรยาติดตามมันไป เพื่อดูแลร่างของมันเมื่อสิ้นชีพแล้ว ในขณะนั้นเอง หมอเวทได้ยกไม้เท้าวิเศษ ตีลงบนผิวน้ำอีกครั้ง พร้อมกับสั่งด้วยเสียงหนักแน่น เจ้าจระเข้เมฆจงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ พ่อค้าเมฆได้ยินแล้วก็ได้กอดลาภรรยาด้วยน้ำตานองหน้า และกลับคืนร่างเป็นจระเข้คลานลงสู่แม่น้ำอย่างรวดเร็ว ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง หมอเวทมนต์ก็ตีไม้เท้าลงบนผิวน้ำเป็นครั้งที่สาม พร้อมกับคำสั่งเดิม เจ้าจระเข้เมฆจงมาที่นี่เดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นคำสั่ง เจ้าเมฆก็ว่ายน้ำปราดเข้ามาซบแทบเท้าของหมอเวทมนต์ หมอเวทมนต์โบกไม้เท้าวิเศษ สังหารเจ้าเมฆในทันที ทันใดนั้นเอง ร่างกายส่วนที่อยู่ในน้ำของเจ้าเมฆก็กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ ส่วนที่อยู่บนบกกลับกลายเป็นทับทิมแดงก่ำ เมื่อสังหารเจ้าเมฆแล้ว หมอเวทมนต์ก็ไม่ได้แตะต้องทรัพย์สมบัติอันมีค่าเหล่านั้นเลย ฝ่ายภรรยาของเจ้าเมฆตามมาพบในภายหลัง นางก็โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เก็บทองคำและทับทิมนั้นไว้ด้วยความอาลัย ส่วนเมียจระเข้ที่เฝ้ารอการกลับมาของสามีด้วยใจที่บอบช้ำ เมื่อได้ยินเสียงกึกก้องของเวทมนต์ดังมาจากทางแม่น้ำ และสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว นางก็สังหรณ์ใจถึงลางร้าย ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเมฆ นางจึงรู้แล้วว่าคงเกิดเรื่องร้ายกับสามีของตนเป็นแน่ ความโศกเศร้าของนางค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นที่ฝังลึกในใจ นางจระเข้เฝ้ารอคอยเวลานี้มานานนับปี ในที่สุดในปีนั้นเอง นางก็มีอายุครบหนึ่งร้อยปี ในคืนที่พระจันทร์ส่องแสงนวล นางลงไปแช่ตัวในน้ำเย็น ร่ายรำใต้น้ำด้วยความมุ่งมั่น พลังลึกลับแห่งธรรมชาติค่อยๆโอบล้อมร่างของนาง ผิวหยาบกร้านเริ่มนุ่มนวลขึ้น จมูกที่ยาวก็ค่อยๆเรียวเล็กลง ดวงตาสีเหลืองอำพันเปล่งประกายความงามที่แฝงไว้ด้วยความอาฆาต ด้วยความเครียดแค้นที่สุมอก นางตัดสินใจที่จะตามล้างแค้นหมอเวทมนต์ผู้สังหารสามีของตน นางรู้ว่าการเข้าประชิดตัวในร่างจระเข้นั้นยากยิ่ง นางจึงใช้รูปลักษณ์ใหม่นี้เป็นอาวุธ หญิงสาวงามลึกลับ เดินออกจากทางคลองเจ้าเมฆ มุ่งหน้าไปยังที่ที่หมอเวทมนต์หนุ่มอาศัยอยู่ หัวใจของนางสุมไปด้วยเพลิงแค้นที่รอวันปะทุ นางจระเข้แปลงกายเป็นสาวน้อยน่าสงสาร สวมเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น ปลอมเป็นเด็กกำพร้าที่ไร้ที่พึ่งพิง ผิวพรรณของนางมอมแมม ดวงตากลมโตเขาน้ำตา ผมเผ้ายุ่งเหยิงดูไม่ได้ ชวนให้น่าเวทนา นางเดินโซซัดโซเซไปตามหมู่บ้านริมน้ำ ขออาหารประทังชีวิตจากชาวบ้านด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จนในที่สุดเท้าเล็กๆของนางก็พามาหยุดอยู่หน้าบ้านของหมอเวทมนต์หนุ่ม เรือนไม้หลังใหญ่ดูสงบและน่าเกรงขาม นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นความแค้นที่พลุ่งพล่านในอก แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ท่านเจ้าขา หนูหิวเหลือเกิน ไม่มีใครให้ข้าวหนูกินเลย ได้โปรดเมตตาให้ข้าวหนูกินเถอะ ดวงตาเศร้าสร้อยของนางจ้องมองไปในบ้านอย่างน่าสงสาร หวังว่าความอ่อนแอและความน่าสงสารของตนจะสามารถหลอกล่อให้หมอเวทมนต์ตายใจ และเปิดประตูรับนางเข้าไป เสียงร้องขอที่แสนเวทนาดังเข้าไปถึงบ้าน หมอเวทมนต์หนุ่มซึ่งกำลังนั่งอ่านตำราเวทมนต์อยู่ถึงกับชะงัก เขาลุกขึ้นเดินไปยังหน้าต่าง และมองออกไปดูก็ได้เห็นเด็กสาวที่ยืนอยู่หน้าประตูรั้ว ดวงตาเศร้าสร้อยและท่าทางอิดโรยของนางทำให้เขารู้สึกสงสารจับใจ โดยไม่ได้เอะใจแม้แต่น้อยว่าความงามและความน่าสงสารนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา เขาเปิดประตูรั้วเชิญนางเข้ามาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เข้ามาสิ แม่หนู ข้างในนี้มีอาหาร เจ้าคงหิวมากแล้วสินะ นางจระเข้แปลงกายแสร้งทำเป็นดีใจยกมือไหว้ และขอบคุณด้วยท่าทางนอบน้อม และเดินตามหมอเวทมนต์เข้าไปในรั้วบ้านอย่างช้าๆ สายตาของนางกวาดมองไปรอบๆ สังเกตเส้นทางและสิ่งต่างๆภายในบ้านอย่างละเอียด พร้อมกับซ่อนความแค้นที่ปะทุอยู่ในใจ ไว้ภายใต้ใบหน้าที่เศร้าสร้อย หมอเวทมนต์พานางไปยังใต้ร่มไม้ใหญ่หน้าบ้าน สั่งให้คนรับใช้เตรียมอาหารมาให้ นางนั่งลงบนพื้นอย่างเรียบร้อย ก้มหน้าซ่อนแววตาที่เต็มไปด้วยเพลิงแค้น โดยมีหมอเวทมนต์นั่งมองดูด้วยความสงสาร หมอเวทมนต์ยกสำรับอาหารออกมาจากในครัวด้วยตัวเอง วางลงตรงหน้าเด็กสาวอย่างทนุถนอม ในสำรับมีข้าวสวยร้อนๆ กับแกงปลาและผักสดน่าทาน กินเสียเถิดแม่สาวน้อย เจ้าคงหิวมาทั้งวันแล้ว หมอเวทมนต์กล่าวด้วยความห่วงใย เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองอาหารด้วยท่าทีลังเล นางแสร้งทำเป็นตักข้าวและแกงมาชิมเพียงเล็กน้อย ทำหน้าเหมือนไม่อยากอาหาร แล้วค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง ดวงตาค่อยๆปิดลง ราวกับหมดสติไป เอ้า เป็นอะไรไป แม่สาวน้อย หมอเวทมนต์ตกใจ รีบเข้าไปดูอาการของเด็กสาว เขาสัมผัสตัวนางก็พบว่าตัวนางเย็นเฉียบและชีพจรก็เต้นเบามาก เขาขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เพราะดูจากภายนอกแล้ว เด็กสาวไม่น่าจะป่วยหนักถึงเพียงนี้ ด้วยความเป็นห่วงและความเมตตา หมอเวทมนต์จึงอุ้มร่างผอมบางของเด็กสาวเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวัง เขาวางนางลงบนเตียงในห้องพักแขกอย่างเบามือ แล้วรีบไปปรุงยาตามตำราที่ร่ำเรียนมา เขาคิดว่าเด็กสาวคงจะหิวโหยและอ่อนเพลียมาเป็นเวลานาน ร่างกายจึงทรุดโทรมถึงเพียงนี้ ขณะที่หมอเวทกำลังต้มยาอยู่ในครัว นางจระเข้แปลงกายก็ลืมตาขึ้นช้าๆ แววตาที่เคยเศร้าสร้อย กลับกลายเป็นประกายแห่งความเครียดแค้น นางลอบมองไปรอบๆ สังเกตภายในห้องอย่างเงียบเชียบ รอคอยโอกาสที่จะลงมือแก้แค้น เมื่อหมอเวทมนต์ถือถ้วยยาเข้ามาในห้อง นางจระเข้แปลงกายก็แสร้งทำเป็นค่อยๆปรือตาขึ้น มองเขาด้วยสายตาที่ยังคงอ่อนแรง ท่าน ท่านช่วยหนูไว้หรือจ๊ะ นางเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา ราวกับไม่มีเรี่ยวแรง ใช่แล้ว เจ้าหมดสติไป ข้าปรุงยามาให้ เจ้าดื่มเสียจะได้มีแรงขึ้น หมอเวทมนต์ตอบด้วยน้ำเสียงใจดี พลางประคองให้นางลุกขึ้นนั่ง นางจิบยาที่หมอเวทมนต์ป้อนให้ทีละน้อย ทำหน้าเหมือนรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เริ่มชวนเขาคุยด้วยน้ำเสียงที่ดูไร้เดียงสา นางได้ถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเขา ถามเรื่องราวต่างๆในหมู่บ้าน พยายามสร้างความคุ้นเคยและตีสนิท เพื่อให้หมอเวทมนต์ตายใจ และลดความระแวดระวังตัวลง ท่านใจดีกับหนูมากเหลือเกิน ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณท่านได้อย่างไร นางกล่าวด้วยน้ำเสียงหวานปานน้ำผึ้ง พร้อมกับส่งสายตาที่แฝงไปด้วยเล่ห์กล หมอเวทมนต์ยิ้มอย่างเอ็นดู ไม่ต้องคิดมากหรอกแม่หนู พักผ่อนให้หายดีก็พอแล้ว ในใจของนางจระเข้แปลงกายนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะสังหารหมอเวทมนต์ในคืนนี้ นางจะรอเวลาที่เขาหลับไหล แล้วจะเผยร่างที่แท้จริงออกมาเพื่อแก้แค้นให้กับสามีของตน ในคืนที่เงียบสงัดนั่นเอง อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน หมอเวทมนต์ตื่นขึ้นและได้ออกไปดู ก็ได้พบว่า นางคือเมียของเจ้าเมฆที่เดินทางมาตามหาความจริงเกี่ยวกับการตายของสามี หมอเวทมนต์จึงได้เชื้อเชิญนางให้เข้าไปคุยข้างใน เมื่อนางเข้ามาถึงในบ้าน ก็มองไปยังร่างของหญิงสาวแปลกหน้าที่นอนอยู่บนเตียงด้วยความสงสัย ก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับหมอเวทมนต์ที่ยืนอยู่ด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ท่าน ท่านคือผู้ที่สังหารสามีของข้าใช่หรือไม่ ทำไมท่านถึงทำเช่นนั้น นางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หมอเวทมนต์ถอนหายใจยาว มองไปยังหญิงสาวด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวในอดีตชาติทั้งหมด ตั้งแต่การพบเจอลูกจระเข้ การเลี้ยงดูเจ้าเมฆ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ต้องสังหารมันด้วยไม้เท้าวิเศษ เมื่อนางจระเข้แปลงกายได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ความตกใจและความเสียใจก็ถาโถมเข้ามา นางไม่เคยรู้เลยว่า แท้จริงแล้วหมอเวทมนต์คือตาชาวประมงที่เคยมีเมตตาต่อเจ้าเมฆ ความแค้นที่นางสั่งสมมานานค่อยๆจางหายไป กลายเป็นความรู้สึกสับสนและเจ็บปวด แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของนางเจ็บปวดมากยิ่งกว่าก็คือ การได้รู้ว่าระหว่างที่นางเฝ้ารอคอยการกลับมาของสามีอยู่อย่างโดดเดี่ยว เจ้าเมฆกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับหญิงสาวมนุษย์อีกคน ปล่อยให้นางต้องจมอยู่กับความหวังลมๆแล้งๆ เป็นเวลานานนับร้อยปี น้ำตาของนางจระเข้ไหลอาบแก้ม ทั้งเสียใจ โกรธเคืองและผิดหวัง ความแค้นที่มีต่อหมอเวทมนต์มลายหายไป แต่ความเจ็บปวดที่ถูกสามีทอดทิ้ง กลับกัดกินหัวใจของนางอย่างแสนสาหัส เสียงสะอื้นไห้ของนางจระเข้ดังไปทั่วห้อง หมอเวทมนต์และภรรยาของเจ้าเมฆมองหน้านางด้วยความสงสัยและความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นน้องหญิง ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ ภรรยาของเจ้าเมฆเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พลางลูบหลังปลอบประโลม หมอเวทมนต์เองก็มองหน้าด้วยความกังวล มีอะไรไม่สบายใจหรือ บอกพวกข้ามาได้ นางจระเข้แปลงกายเงยหน้าขึ้น ดวงตายังคงมีน้ำตาคลอเบ้า นางส่ายหน้าช้าๆ พยายามกลั้นสะอื้น เปล่าจ้า ข้าฟังเรื่องของท่านแล้ว ข้าก็ได้แต่สงสาร สงสารเรื่องราวของผู้เป็นภรรยาของเจ้าเมฆ นางตอบเสียงสั่นเครือ พยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้สั่นคลอนไปมากกว่านี้ ทั้งหมอเวทมนต์และภรรยาของเจ้าเมฆก็มองหน้ากันอย่างงุนงง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าเด็กน้อยไร้เดียงสานี้คงยังไม่หลับและได้ฟังเรื่องราวของนาง จึงทำให้โศกเศร้าเท่านั้นเอง เมื่อสายตาของนางจระเข้แปลงกายเหลือบไปเห็นทับทิมสีแดงก่ำและทองคำอารามที่วางอยู่ใกล้กัน หัวใจของนางก็ยิ่งปวดร้าว ราวกับถูกกรีดด้วยของมีคม นางรู้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือร่างของสามีที่รัก ที่บัดนี้กลายเป็นเพียงของมีค่าที่ไร้ชีวิต ความแค้นที่ถูกสามีหักหลัง ผนวกกับความริษยาที่มีต่อหญิงสาวผู้ครอบครองความรักของเจ้าเมฆ ทำให้จิตใจของนางมืดมิด นางตัดสินใจว่าจะต้องหาทางฆ่าผู้หญิงคนนี้เพื่อล้างแค้นให้กับความเจ็บปวดที่นางได้รับ เมื่อนางจระเข้แปลงกายยังไม่เห็นหนทางที่จะแก้แค้นได้ในทันใดนั้น นางจึงเก็บซ่อนความแค้นไว้ภายใต้ท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตน นางเอ่ยกับหมอเวทมนต์ด้วยน้ำเสียงสำนึก ท่านเมตตาข้ามากมาย ข้าไม่รู้จะตอบแทนพระคุณท่านได้อย่างไร หากท่านไม่รังเกียจ ข้าขออยู่รับใช้ท่านที่นี่ เพื่อทดแทนบุญคุณที่ท่านได้ช่วยเหลือข้าไว้ หมอเวทมนต์เป็นคนมีจิตใจดี เมื่อเห็นหญิงสาวท่าทางน่าสงสาร และสำนึกในบุญคุณ เขาก็ยินดีให้นางอยู่ด้วย ไม่ต้องคิดมากหรอกแม่หนู หากเจ้าไม่มีที่ไปก็จงอยู่ที่นี่เถิด ข้าจะดูแลเจ้าเอง ตั้งแต่นั้นมานางจระเข้แปลงกายก็อาศัยอยู่ในบ้านของหมอเวทมนต์ นางพยายามทำตัวเป็นเด็กสาวที่อ่อนโยนและขยันขันแข็ง คอยช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ เท่าที่ทำได้ หมอเวทมนต์เองก็เมตตานางมาก คอยดูแลเอาใจใส่เรื่องอาหารการกินและความเป็นอยู่ของนางเป็นอย่างดี โดยไม่รู้เลยว่าภายใต้ใบหน้าที่งดงามนั้นซ่อนไว้ซึ่งความแค้นที่รอวันปะทุ ในระหว่างที่นางอาศัยอยู่ที่บ้านของหมอเวทมนต์ สัญชาตญาณของสัตว์กินเนื้อก็ยังคงอยู่ในตัวนาง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด หรือในเวลาที่หมอเวทมนต์ไม่อยู่ นางก็จะแอบย่องไปในแม่น้ำหรือตามเล้าไก่ จับสัตว์เล็กสัตว์น้อย กินเพื่อประทังความหิว โดยที่ไม่มีใครรู้ถึงพฤติกรรมลับๆของนาง หมอเวทมนต์หนุ่มเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจอบอ้อมอารี เขาดูแลนางเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง คอยห่วงใยสารทุกข์สุขดิบ หาอาหารดีๆมาให้ พูดคุยด้วยความเมตตา ยิ่งนางจระเข้ได้ใกล้ชิดและสัมผัสถึงความอบอุ่นของหมอเวทมนต์มากเท่าไหร่ ในใจนางก็เริ่มมีการเปรียบเทียบ นางไม่เคยได้รับการดูแลเอาใจใส่เช่นนี้จากเจ้าเมฆเลย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เจ้าเมฆมักจะเอาแต่ใจและเห็นแก่ตัว สนใจแต่ความสุขของตัวเอง จึงทำให้หัวใจของนางเริ่มหวั่นไหว ความรู้สึกซาบซึ้งค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเสน่หา นางเริ่มมองหมอเวทมนต์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป นางปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดไป ความคิดที่จะแก้แค้นภรรยาของเจ้าเมฆก็ค่อยๆจางหายไปจากสมองของนาง วันๆนางคิดถึงแต่รอยยิ้มที่แสนอบอุ่นและน้ำเสียงที่อ่อนโยนของหมอเวทมนต์ จนลืมเลือนความแค้นในอดีตไปเสียสิ้น ในขณะเดียวกันหมอเวทมนต์เองก็รู้สึกผิดในใจ ที่ต้องเป็นสาเหตุให้ภรรยาของเจ้าเมฆต้องสูญเสียสามีไป แม้ว่ามันจะเป็นผลกรรมในอดีตชาติแต่เขาก็อดสงสารหญิงสาวผู้น่าสงสารไม่ได้เขาพยายามดูแลเอาใจใส่นางอย่างดีคอยปลอบประโลมและช่วยเหลือในทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้ ความอ่อนโยนและความเมตตาที่หมอเวทมนต์มอบให้ทำให้ภรรยาของเจ้าเมฆ ค่อยๆคลายความเศร้าลงบ้าง นางเริ่มสังเกตเห็นถึงความดีและความจริงใจของเขา จากความรู้สึกขอบคุณค่อยๆพัฒนาเป็นความรู้สึกผูกพันและอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ชิด และไม่นานหมอเวทมนต์ก็กลายเป็นที่พึ่งทางใจคนใหม่ของนางช่วยเยียวยาบาดแผลในใจที่เกิดจากการสูญเสีย ความสัมพันธ์ระหว่างหมอเวทมนต์กับหญิงสาวทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างประหลาดนางจระเข้แปลงกายเริ่มลืมความแค้นและหันมามีความรู้สึกดีๆกับหมอเวทมนต์ ในขณะที่ภรรยาของเจ้าเมฆเองก็เริ่มผูกพันและซาบซึ้งในความเมตตาของเขา และนางก็ตกลงปลงใจย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับหมอเวทมนต์ วันหนึ่งหมอเวทมนต์สังเกตเห็นว่าอาหารที่พวกเขาทำให้นางจระเข้แปลงกายในมื้อกลางวันยังคงวางอยู่ที่เดิมไม่ได้ถูกแตะต้องแม้แต่น้อยและก็เป็นเช่นนี้มานานความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาจึงแอบสังเกตพฤติกรรมของนางอย่างเงียบๆจนกระทั่งคืนหนึ่งหมอเวทมนต์แสร้งทำเป็นหลับแต่เขาก็ลอบมองดูนางอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าดึกสงัดนางก็ค่อยๆลุกจากเตียงเดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบเชียบ หมอเวทมนต์สะกดรอยตามนางไปยังไม่ให้คลาดสายตาจนกระทั่งเห็นนางเดินลงไปยังริมแม่น้ำและหายลับไปในความมืดมิดครู่หนึ่งก่อนจะกลับขึ้นมาพร้อมกับปลาตัวเล็กๆในมือ รุ่งเช้าหมอเวทมนต์จึงตัดสินใจพูดคุยกับนางอย่างตรงไปตรงมา แม่หนู ข้าสังเกตมาหลายวันแล้วว่าเจ้าไม่ค่อยจะกินอาหารที่พวกข้าทำให้เลย หมอเวทมนต์เอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความสงสัย นางจระเข้แปลงกายมีท่าทีตกใจเล็กน้อยแต่ก็พยายามเก็บอาการ เออคือว่า บางทีข้าก็ไม่ค่อยหิวจ้ะท่าน แต่เมื่อคืน ข้าเห็นเจ้าลงไปที่แม่น้ำ หมอเวทมนต์กล่าวต่อด้วยสายตาที่จับจ้อง เจ้าไปทำอะไรที่นั่นหรือ นางจระเข้แปลงกายหน้าซีดเล็กน้อย นางรู้ว่าความลับของตนถูกเปิดเผยแล้วนางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงให้หมอเวทมนต์ฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หมอเวทมนต์ฟังความจริงจากปากนางด้วยความตกใจแต่เมื่อเห็นน้ำตาและความสับสนในดวงตาของนางเขาก็รู้สึกเห็นใจอย่างบอกไม่ถูก เจ้าเป็นจระเข้เป็นเมียของเจ้าเมฆ เขาพึมพำเบาๆก่อนจะมองนางด้วยความอ่อนโยน ข้าเข้าใจแล้ว ข้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และข้าก็เห็นใจเจ้ามาก จากนี้ไป ถ้าเจ้าไม่ขัดเคือง ก็มาอยู่กับข้าได้ ตามที่เจ้าสะดวก ข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด หมอเวทมนต์และหญิงสาวทั้งสอง จึงได้เปิดใจพูดคุยและปรับความเข้าใจกัน หมอเวทมนต์ก็ตระหนักถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งในใจของนางจระเข้ที่อยากจะเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างแท้จริง หมอเวทมนต์จึงตัดสินใจทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อตัดขาดร่างเดิมของนางจระเข้ เขาได้ร่ายเวทมนต์ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ แสงสีทองสว่างวาบล้อมรอบร่างของนางจระเข้แปลงกาย เกล็ดสีเขียวค่อยๆเลือนหายไป ผิวหนังกลับกลายเป็นสีเนื้อเนียนละเอียด โครงสร้างร่างกายเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่ก็สมบูรณ์ในที่สุด เมื่อแสงสว่างจางหายไป สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ หญิงสาวสวยในร่างมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ นางมองมือเท้าของตนด้วยความตื่นเต้นและดีใจอย่างที่สุด ฝ่ายอดีตภรรยาของเจ้าเมฆเมื่อได้เห็นว่าชีวิตของตนเองสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ และเพื่อเป็นการตัดใจจากอดีตอย่างแท้จริง นางจึงตัดสินใจนำทับทิมและทองคำที่เป็นร่างของเจ้าเมฆไปขาย เพื่อไม่ให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวความทรงจำให้นึกถึงอดีตอีกต่อไป และทั้งสามก็ครองคู่กันด้วยความสงบสุขจนสิ้นอายุขัย